การเดินทางของเรานะครับผม ลำบากแต่ก็มีความสุขนะครับ อือหือ แล้วก็ อยู่บนนู่นครับ เราก็มาถึงที่แล้วนะครับผม วัดพระธาตุ ถ้ำจอมธรรมครับ นี่ดูบรรยากาศครับผม
ช่างก็จะขึ้นไปบกปูนพระธาตุอยู่ไหน
โอ้โห
ต้องเอาปืนขึ้นไปเนี่ย
สูงมากนะครับ
ล่างเนี่ย
ต้องมาแบบ ผู้เชี่ยวชาญอย่างเดียวนะครับ นี่
นี่เดี๋ยววิสลาให้นั่นเนี่ยเอาหินมาใส่เนี่ย
โอ้ดูครับนั่นก็เป็นอ่างอ่างอ่างน้ำเหรอน้ำแม่มือเนาะ
เก็บน้ำไม่เมย
เอออ่างเก็บน้ำแม่มืออ่ะ โอ้บรรยากาศเย็นมากเลย แล้วก็ได้
หอมหูนี่
ได้มาถึงตรงนี้เองนะครับ นี่ก็เป็นพระธาตุ ถ้ำจอมธรรมนะครับ อยู่สูงที่สุดนะครับ นี่ก็ถามว่าถามว่าทำได้ยังไงก็มีคำเดียวครับศรัทธาครับ งามครับ โอ้โห นี่เอาแต่รู้เฮ้ย มีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับ อยู่ที่อำเภอ แม่ทาครับ จังหวัดลำพูน วัด ถ้ำจอมธรรม โอ้ดีมากๆครับ
มีสองที่นะชื่อเหมือนกันนะต้องดูดี
อีกที่นี่ทำอีกที่นี่เป็นจอมธรรมที่แม่ออนเนาะ ที่บรรทาแม่ออนครับ อันนี้
คนละที่กันครับ ที่ทางขุมเงินครับ
ทาขุมเงินนะครับ ผมแวะเวียนมาเที่ยวได้นะครับ โอ้ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี สุขใจ ได้มาถวายน้ำเลยครับวันนี้ สูงริ้วเลย สาธุสาธุสาธุ